สอัมพัทสูตรว่าด้วยชายหนุ่มชื่ออัมพัทถะข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปในแคว้นโกศลพร้อมด้วยภิกษุสงหมู่ใหญ่ประมาณห้ารอรูปเสด็จถึงหมู่บ้านพราหมณ์ชาวโกศลชื่ออิจฉานังคระคามประทับอยู่หน้าราวป่าอิจฉานังคระวัน ใกล้อิจฉานางคละคามเรื่องพรามโปคระสาติสมัยนั้นพรามโปคระสาติปกครองเมืองอุกกะะซึ่งมีประชากรและสัตว์เลี้ยงมากมายมีพืชพันธุ์ธัญญาหารและน้ำ้าอุดมสมบูรณ์ เป็นพระราชทรัพย์ที่พระเจ้าประเสนที่โกศลพระราชทานปูนบำเหน็จให้เป็นพรมไทยพรามปกครสา,าติได้ฟังข่าวว่าท่านสมณะโคโดมเป็นสักยบุตรเสด็จออกผนวดจากสักยะตรกูลเสด็จจาริกอยู่ในแคว้นโกศลพร้อมด้วยพิสษุสงหมู่ใหญ่ประมาณห้ารูปเสด็จถึงอิจฉานังคละคามโดยลำดับ ประทับอยู่หน้าราวป่าอิจฉานังคละวันใกล้อิจฉานังคระคามท่านพระโคโดมนั้นมีกิตติศัพท์อันงามขจรไปอย่างนี้ว่าแม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นพระอรหันตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบเพียบพร้อมด้วยวิชาและจารณะเสด็จไปดีรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกผู้ที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นาศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระผู้มีพระภาคพระองค์ทรงรู้แจ้งโลกนี้พร้อมทั้งเทวลโลกมารโลกพรหมโลกและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ด้วยพระองค์เอง แล้วทรงประกาศให้ผู้อื่นรู้ตามทรงแสดงธรรมมีความงามในเบื้องต้นมีความงามในท่ามกลางมีความงามในที่สุดทรงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐะและพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ครบถ้วนการได้พบพระอรหันต์ทั้งหลายเช่นนี้เป็นความดีอย่างแท้จริง เรื่องอัมพัทธมานพเวลานั้นอัมพัทธมานพผู้เป็นสิทธิ์ของพรามณ์โปกรสาติเป็นผู้คงแก่เรียนทรงจำมนจบไตรเพศพร้อมทั้งนิคันธุศาสตร์เกตุภาษาตร์อักษราศาสตร์และประวัติศาสตร์รู้ตัวบทและวยากรช์ชำนาญโลก กายตศาสตร์และการทำนายลักษณะมหาบุรุษอาจารย์ยกย่องและตัวเขาก็ยอมรับในวิชาสามประการอันเป็นของอาจารย์ของตนว่ารู้เท่ากันกับที่อาจารย์รู้ครั้งนั้นพราหมณ์ปกครสาติเรียกอัมพัฒมานพมาบอกว่าอัมพัทะท่านพระสมณโคโดมพระองค์นี้เป็นสักยบุตร สเสด็จออกผนวดจากสกยะตรกูลสเสด็จจาริกอยู่ในแคว้นโกศลพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ูม่ใหญ่ประมาณห้าร้อรูปสเสด็จถึงอิจฉานังคละคามโดยลำดับประทับอยู่หน้าราวป่าอิจฉานังคละวันใกล้อิจฉานังคละคามท่านพระโคดมนั้นมีกิตติศัพท์อันงามขจรไปอย่างนี้ว่าแม้ ä, เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นพระอระหรันตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบเพียบพร้อมด้วยวิชาและจารณะ,สะเสด็จไปดีรู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกผู้ที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นาศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระผู้มีพระภาคพระองค์ทรงรู้แจ้งโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลก มาโลกพรมโลกและหมูสัตว์พร้อมทั้งสมณะพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ด้วยพระองค์เองแล้วทรงประกาศให้ผู้อื่นรู้ตามทรงแสดงธรรมที่มีความงามในเบื้องต้นมีความงามในท่ามกลางและมีความงามในที่สุดทรงประกาศพรหมจันยร์พร้อมทั้งอัฏฐะและพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ครบถ้วน การได้พบพระอาหารหันต์ทั้งหลายเช่นนี้เป็นความดีอย่างแท้จริงมาเกิดพ่ออมพัฒามานพเธอจงไปเฝ้าท่านพระสมณโคโดมถึงที่ประทับครั้นแล้วจงรู้จักพระสมณโคโดมให้ได้พวกเราจะได้รู้จักท่านพระโคโดมว่ากิตติศัพท์ของท่านพระโคโดมที่ขจรไปเช่นนั้นจริงหรือไม่ ท่านพระโคโดมทรงเป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่อัมพัฒมานบเรียนถามว่าท่านขอรับทำอย่างไรผมจึงจะรู้จักท่านพระโคโดมว่ากิตติศัพท์ของท่านพระโคโดมที่กระจรไปนั้นจริงหรือไม่ท่านพระโคโดมทรงเป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่พรามโปคะระสาติตอบว่าพ่ออัมพัฒะ พระมหาบุรุษผู้ประกอบด้วยลักษณะมหาบุรุษ32ประการที่ปรากฏในมนของเราย่อมมีคติสองอย่างไม่เป็นอย่างอื่นคือหนึ่งถ้าทรงอยู่ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจาัก,กรพรรดิผู้ทรงธรรมครองราชโดยธรรมทรงเป็นใหญ่ในแผ่นดินมีมหาสมุทรสี่เป็นขอบเขตทรงได้รับชัยชนะแล้ว มีรชาชอาณาจักรมั่นคงสมบูรณ์ด้วยแก้วเจ็ดประการคือจากแก้วช้างแก้วม้าแก้วมณีแก้วขหบดีแก้วปรินายกแก้วมีพระราชบุตรมากกว่าพันองค์ซึ่งล้วนแต่กล้าหารมีรูปทรงสมเป็นวีรกษัตริย์สามารถย่ำยีราชสตรูได้พระองค์ทรงชนะโดยธรรม ไม่ต้องใช้อาจยาหรือสัตราครอบครองแผ่นดินมีสาครเป็นขอบเขต 2. ถ้าเสด็จออกจากพระราชวังไปผนวดเป็นบรรพชิตจะได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ไม่มีกิเลสในโลกเราเป็นผู้ให้มนแต่เธอเป็นผู้รับมนอัมพัทมานพรับคำแล้วลุกจากที่นั่ง วหว้พรามโปกครสาติกระทำประทักษินแล้วขึ้นยานพาหนะเทียมลาไปพร้อมด้วยมานพบหลายคนรงไปยังลาวป่าอิจฉานงางคละวันจนสุดทางยานพาหนะแล้วลงจากยานพาหนะเดินเข้าไปยังพระอารามเวลานั้นภิกษุหลายรูปกำลังเดินจงกรมอยู่กลางแจ้ง อมพัฒมานพเข้าไปหาภิกษุเหล่านั้นถึงที่จงกรมแล้วถามว่าท่านขอรับเวลานี้ท่านพระโคโดมพระองค์นั้นประทับอยู่ที่ไหนพวกเรามาที่นี้ก็เพื่อจะเฝ้าท่านพระโคโดมพระองค์นั้นภิกษุเหล่านั้นคิดว่าอมพัฒมานพคนนี้เกิดในตระกูลที่มีชื่อเสียงทั้งเป็นสิทธิ์ของพราหม์ปกครสาติผู้โด่งดัง พระผู้มีพระภาคทรงสนทนากับกุลบุตรเช่นนี้จะไม่หนักพระไทยจึงตอบว่าอัมพัทธะนั่นพระวิหารปิดประตูอยู่ท่านจงเข้าไปทางพระวิหารนั้นเงียบๆค่อยๆเข้าไปที่เฉลียงกรแะอมก่อนจึงเคาะบานประตูพระผู้มีพระภาคจะทรงเปิดประตูให้ท่านต่อมาอัมพัทธามานพ เข้าไปทางพระวิหารนั่นเงียบๆค่อยๆเข้าไปที่เฉลียงแกแ่แอมก่อนจึงเคาะบานประตูพระผู้มีพระภาคทรงเปิดประตูให้อัมพัทธมานพจึงเข้าไปฝ่ายพวกมานพก็พากันเข้าไปสนทนากับพระผู้มีพระภาคคลั้นสนทนากันพอคุ้นเคยดีจึงนั่งลงณที่สมควรแต่อัมพัทธมานพ เดินบ้างยืนบ้างสนทนากับพระผู้มีพระภาคผู้ประทับนั่งอยู่พระผู้มีพระภาคตรัสถามอัมพัททะมานพว่าอัมพัททะเธอเคยสนทนากับพราหมณ์ผู้แก่ผู้เฒ่าผู้เป็นอาจารย์และปาจารย์เหมือนดังที่เธอเดินบ้างยืนบ้างสนทนากับเราผู้นั่งอยู่เช่นนี้หรือไม่ อัมพัทธมานพพูดกฎสักยวงศ์ว่าเป็นคนรับใช้ครั้งที่หนึ่งอัมพัทธมานพตอบว่าไม่ใช่อย่างนั้นท่านพระโคโดมแท้จริงพราหมณ์ผู้เดินก็ควรสนทนากับพราหมณ์ผู้เดินพราหมณ์ผู้ยืนก็ควรสนทนากับพราหมณ์ผู้ยืนพราหมณ์ผู้นั่งก็ควรสนทนากับพราหมณ์ผู้นั่ง พราหมณ์ผู้นอนก็ควรสนทนากับพราหมณ์ผู้นอนแต่ข้าพเจ้ากำลังสนทนากับสมณะศีษะโลนผู้เป็นคนรับใช้เป็นคนวันณะต่ำเกิดจากพระบาทของเท้ามหาพรหมเหมือนท่านพระโคโดมต่งหากพระผู้มีพระภาคตรัสว่าอัมพัทธะเธอมาที่นี่เพราะมีธุระ ก็ควรตระหนักถึงธุระนั้นไว้ให้ดีท่านทั้งหลายอัมพตมานบนี้ไม่ได้รับการอบรมแต่สำคัญตนว่าได้รับการอบรมมาดีไม่มีอะไรเลยนอกจากมารยาทของคนที่ไม่ได้รับการอบรมทันทีที่ถูกพระผู้มีพระภาคตรัสว่าเป็นคนไม่ได้รับการอบรม อัมพตามนพก็โกรธเคืองไม่พอใจเมื่อจะข่มขู่พระผู้มีพระภาคเมื่อจะว่าร้ายพระผู้มีพระภาคคิดว่าเราจะทำให้พระสมณโคโดมเสียหายจึงได้กล่าวกับพระผู้มีพระภาคว่าท่านพระโคโดมคนชาติสักยะดุร้ายหยาบช้าวู่วามพูดพร่ำ เป็นคนรับใช้ไม่ยอมสักการะเคารพนับถือบูชานอบน้อมพวกพราหมณ์การที่คนชาติสกยะซึ่งเป็นคนดุร้ายหยาบช้าวู่วามพูดพล่ามเป็นคนรับใช้ไม่ยอมสักการะเคารพนับถือบูชานอบน้อมพวกพราหมณ์เป็นการไม่เหมาะไม่ควรเลยนี่เป็นครั้งที่หนึ่ง อัมพัถธมานพพูดกฎสักยะวงว่าเป็นคนรับใช้อัมพัทธมานพพูดกฎสักยะวงว่าเป็นคนรับใช้ครั้งที่สองพระผู้มีพระภาคตรัสว่าอัมพัทธพวกเจ้าสักยะได้ทำผิดอะไรต่อเธอ เขาทูลตอบว่าท่านพระโคโดมครั้งหนึ่งข้าพเจ้าเดินทางไปกรุงกบิลพัทด้วยธุระของพราหมณ์โปคร,ระสาติผู้เป็นอาจารย์เข้าไปที่ท้องพระโลงของพวกศักยะเวลานั้นพวกสักยะและศักยะกุมารจำนวนมากกำลังนั่งใช้นิ้วมือสก,กิดหยอกล้อก,กันอยู่บนอาสนะสูงในท้องพระโลง เห็นจะหัวเราะเยาะข้าพเจ้าเป็นแน่ไม่มีใครเชื้อเชิญให้ข้าพเจ้านั่งเลยท่านพระโคดมการที่คนชาติสกยะซึ่งเป็นคนดุร้ายหยาบช้าวู่วามพูดพร่มเป็นคนรับใช้ไม่ยอมสักการะเคารพนับถือบูชานอบน้อมพวกพราหมณ์เป็นการไม่เหมาะไม่ควรเลยนี้เป็นครั้งที่สอง ที่อัมพัทธมานพ,พูดกฎสักยะว่าเป็นคนรับใช้อัมพัทธมานพ,พูดกฎสักยะวงว่าเป็นคนรับใช้ครั้งที่สามพระผู้มีพระภาคตรัสว่าอัมพัทธแม้นางนกไส้ยังพูดได้ตามปรารถนาในรังของตน ก็นั่นกรุงกบิลพัทเป็นถิ่นของพวกสักยะทำอันพัทธะไม่น่าจะกินแหนงแครงใจเพราะเรื่องเล็กน้อยเพียงเท่านี้เขากล่าวว่าท่านพระโคโดมวันณะสีเหล่านี้คือกษัตริย์พราหมณ์แพทย์และสูตรในวันณะทั้งสีนี้แท้จริงแล้วสามวันณะคือกษัตริย์แพทย์สูตรเป็นคนวำเรอของพราหมณ์ การที่คนชาติสกยะเป็นคนดุร้ายหยาบช้าวุวามพูดพล่ามเป็นคนรับใช้ไม่ยอมสักการะเคารพนับถือบูชานอบน้อมพวกพราหมณ์เป็นการไม่เหมาะไม่ควรเลยนี้เป็นครั้งที่สามที่อัมพัทธมานพพูดกฎสกยะวงว่าเป็นคนรับใช้ พระพุทธดำรัสว่าอัมพัทธมานพเป็นลูกของหญิงรับใช้ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงดำริว่าอัมพัทธมานพนี้ชอบเหยียดยามพวกสกยะรุนแรงว่าเป็นคนรับใช้ทางที่ดีเราควรถามถึงตระกูลดูบ้างจึงตรัสถามว่าอัมพัทธเธอมีตระกูลอย่างไร เขาทูลตอบว่าท่านพระโคโดมข้าพเจ้าคือกันหายนัตระกูลพระผู้มีพระภาคตรัสว่าอัมพัตตะเมื่อเธอระลึกถึงตระกูลเก่าแก่ของบิดามารดาของเธอดูพวกสกยะเป็นลูกเจ้าแต่เธอเป็นลูกของหญิงรับใช้ของพวกสกยะ ก็พวกสักยะพากันอ้างถึงพระเจ้าโอกากราชว่าเป็นบรรพบุรุษของตนอัมพัทธะเรื่องเคยมีมาแล้วพระเจ้าโอกากราชมีพระประสงค์จะพระราชทานราชสมบัติแก่พระโอรสของพระมเหสีผู้เป็นที่โปรดปรานจึงรับสั่งให้เนรเทศพระราชกุมารทั้งสี่พระองค์คือพระอุกามุขราชกุมาร พระกะระกันทุราชกุมารพระหัตถินิกราชกุมารพระศนีปุรราชกุมารออกจากราชานาเขตพระราชกุมารเหล่านั้นถูกในประเทศออกจากพระราชานาเขตแล้วก็เสด็จออกไปอาศัยอยู่หนาราวป่าไม้สากะใหญ่ริมฝั่งสะบกขรณีเชิงภูเขาหิม,มาพาน ทรงอยู่ร่วมเป็นสามีภรรยากับพระพักินีของพระองค์เองเพราะเกรงพระชาติจะปนกับผู้อื่นต่อมาพระเจ้าโอการาชตรัสถามหมู่อมารราชบริพานว่าเวลานี้พวกกุมารอยู่ที่ไหนพวกอมาตรราชบริพานกราบทูลว่าขอเดชะเวลานี้พระราชกุมารพำนักอยู่ณนะราวป่าไม้สากะใหญ่ ริมฝั่งสะบบกขรณีเชิงภูเขาหิม,มพานทรงอยู่ร่วมเป็นสามีภรรยากับพระพักนีของพระองค์เองเพราะเกรงพระชาติจะปนกับผู้อื่นพระเจ้าโอกากร,ราชจึงทรงเปล่งพระอุทานว่าท่านทั้งหลายพวกกุมารมีความสามารถพวกกุมารมีความสามารถยอดเยี่ยมพวกที่ชื่อว่าสักยะ ได้เกิดขึ้นตั้งแต่บัตรนั้นเป็นต้นมาและพระเจ้าโอกากราชพระองค์นั้นก็คือบรรพบุรุษของพวกสักยะพระเจ้าโอกากราชมีหญิงรับใช้คนหนึ่งชื่อทิสานางคลอดลูกชายคนหนึ่งชื่อกันหะกันหะพอเกิดมาก็พูดว่าแม่จงล้างฉันจงให้ฉันอาบน้ำ จงปลดเปลื้องฉันจากสิ่งโสโครกนี้ฉันเกิดมาเพื่อเป็นประโยชน์แก่แม่มนุษย์สมัยนั้นเรียกปีศาจว่ากันหะเหมือนกับที่มนุษย์สมัยนี้เรียกผีว่าปีศาจมนุษย์เหล่านั้นกล่าวกันว่าเด็กคนนี้พอเกิดมาก็พูดได้เลยกันหะเกิดแล้วปีศาจเกิดแล้ว พวกที่ชื่อว่ากันหายนะได้เกิดขึ้นตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาและเด็กกันหานั้นก็คือบรรพบุรุษของพวกกันหายนะอัมพัทธะเมื่อเธอระลึกถึงตระกูลเก่าแก่ของบิดามารดาของเธอพวกศักยะเป็นลูกเจ้าแต่เธอเป็นลูกของหญิงรับใช้ของพวกศักยะเมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ มานพเหล่านั้นได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าท่านพระโคโดมยาเยียดยามอัมพัฒมานบรุนแรงว่าเป็นลูกหญิงรับใช้เลยอัมพัฒมานนมีชาติตระกูลดีเป็นลูกผู้มีตระกูลศึกษามามากพูดเพราะฉลาดและสามารถเจรจาโต้อตอบกับท่านพระโคโดมได้ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสกับพวกมานพเหล่านั้นว่ามานพถ้าพวกเธอคิดว่าอัมพัทธมานพมีชาติตระกูลต่ำไม่ใช่ลูกผู้มีตระกูลศึกษามาน้อยพูดไม่เพราะโง่เขลาและไม่สามารถเจรจาโต้อตอบกับเราได้อัมพัทธมานพจงหยุด พวกเธอจงเจรจาโต้อตอบกับเราแทนแต่หากพวกเธอคิดว่าอัมพัทธมานพมีชาติตระกูลดีเป็นลูกผู้มีตระกูลศึกษามามากพูดเพราะฉลาดและสามารถเจรจาโต้อตอบกับพระโคดมได้พวกเธอจงหยุดอัมพัทธมานพก็จงเจรจาโต้อตอบกับเรา มานพเหล่านั้นกราบทูลว่าท่านพระโคโดมอำพธมานพมีชาติตรกะูลดีเป็นลูกผู้มีตระกูลศึกษามามากพูดเพราะฉลาดและสามารถเจรจาโต้ตอบกับท่านพระโคดมได้พวกข้าพเจ้าจะหยุดนิ่งอำพธมานพจงเจรจาโต้ตอบกับท่านพระโคโดมลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสกับอภัตะมานบว่าอมพัตตะปัญหาอันชอบทำข้อนี้ย่อมมาถึงเธอเธอแม้ไม่ต้องการก็จะต้องตอบถ้าไม่ตอบคืนพูดกลบเกลือนนิ่งเสียหรือจากไปเสียสศีรษะของเธอจะแตกเป็นเจ็ดเสียงณที่นี้แหละอมพัตตะเธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร เธอเคยได้ฟังพวกพราหมณ์ผู้แก่ผู้เท่าผู้เป็นอาจารย์และปาจารย์เล่ากันมาอย่างไรพวกกันหายนะเกิดจากใครก่อนใครคือบรรพบุรุษของพวกกันหายณนะเมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสถามอย่างนี้อัมพตมนบได้นิ่งเสียพระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามอีกเป็นครั้งที่สองว่า อัมพัทธะเธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไรเธอเคยได้ฟังพวกพราหมณ์ผู้แก่ผู้เฒ่าผู้เป็นอาจารย์และปาจารย์เล่ากันมาอย่างไรพวกกันหายนะเกิดจากใครก่อนใครคือบรรพบุรุษของพวกกันหายนะแม้ครั้งที่สองอัมพัะธ์มานก็ยังคงนิ่งเฉยลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าอัมพัทะเธอจงตอบเดี๋ยวนี้เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่เธอจะนิ่งเฉยผู้ที่ถูกตถาคตถามปัญหาอันชอบทำถึงสามครั้งแต่ไม่ยอมตอบศรีรษะของเขาจะแตกเป็นเจ็ดเสียงหน้าที่นี้แหละขณะนั้นยักษ์วชิวระปราณี ถือค้อนเหล็กใหญ่มีไฟลุกโชดช่วงยืนอยู่ในอากาศเบื้องบนอัมพทมานกคิดว่าหากอัมพทมะนพนี้ถูกพระผู้มีพระภาคตรัสถามปัญหาอันชอบทำถึงสามครั้งแต่ไม่ยอมตอบเราจะทุบศีรษะของเขาให้แตกเป็นเจ็ดเสียงหนะ้าที่นี้แหละพระผู้มีพระภาคและอัมพทมะนพเท่านั้นที่มองเห็นยัก วชิระปราณีตนนั้นเวลานั้นอัมพัทมานบตกใจกลัวจนขนพองสยองกล้าวจึงเข้าไปใกล้มุ่งหมายให้พระผู้มีพระภาคเป็นที่ปกป้องเป็นที่คุ้มครองและเป็นที่ยึดเหนี่ยวทูลถามว่าท่านพระโคโดมตรัสอะไรโปรดตรัสอีกครั้งเถิด พระผู้มีพระภาคตรัสว่าอัมพัทตะเธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไรเธอเคยฟังพวกพราหมณ์ผู้แก่ผู้เท่าผู้เป็นอาจารย์และปาจาย์เล่ากันมาอย่างไรพวกกันหายนะเกิดจากใครก่อนใครคือบรรพบุรุษของพวกกันหายนะอัมพัทตะมนตกราบทูลว่าท่านพระโคโดม ข้าพเจ้าได้ฟังมาเหมือนกับที่ท่านพระโคโดมตรัสนั่นแหละพวกกันหายนะเกิดมาจากนายกันหะนั้นก่อนนายกันหะนั้นคือบรรพบุรุษของพวกกันหายนะ